โอ้โหระยองนี่ไม่เป็นรองจริงๆเลยนะ เหมือนกับเพลงค็อกเทลเลยนะ โปรดจงรู้อ่าไม่ได้ไม่ได้หาเสียงก็ห้ามร้องเพลงลืมไปนะ วันที่สิบกันยายนนะครับจะมีการเลือกตั้งซ่อมที่ระยองเขตสามนะครับแกลงแล้วก็เขาชะเมาขอให้ทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆอย่าไปคนเดียวครับพี่น้องไปทั้งทีไปเหมือนไปกินหมูกระทะครับพี่ ไปเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องเอาแฟนเอาลูกเอาหลานไปเลือกตั้งด้วยไปคนเดียวเหงาแน่นอนเลือกตั้งคราวนี้ เฮ้ยผมก็ไม่มีแฟนเหมือนกันครับ ว่าจะขอเป็นเขยคนหนองกระเพาะเนี่ยจะได้ไหมล่ะ จะขอย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่ระยองเนี่ยได้ไหมพี่ ได้ไม่ได้ โอ้ยอย่างนี้มาอยู่ที่หนองกระเพาะเลย ท่านพี่น้องจำได้แล้วนะปราศัยวันนี้ใครมาถามบอกเฮ้ยเลือกพรรคก้าวไกลเลือกไปเพื่ออะไรเลือกคุณโยพงศธรเลือกไปเพื่ออะไรจะออกไปเลือกตั้งอีกทำไมเลือกไปมันก็ไม่ได้ตามตรงใจฉันบอกเขาไปอย่างนี้ว่ายิ่งเขาไม่ตามใจฉันยิ่งต้องเลือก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 ให้ได้ตามใจฉันใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเลือกโยพงศธรเขาจะไปทำอะไรให้ฉันก็บอกแล้วสอเสือที่หนึ่งไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขของคนแกลงและคนเขาชะเมาสอเสือที่สองดูเรื่องสวัสดิการคนแก่คนเฒ่าเรื่องสอเสือที่สามดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมวันนี้มาแบบโปรไหนๆก็มาที่ตลาดหนองกระเพาะแล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยเลือกคุณโยได้สอสอพูนศักดิ์ดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยเอาเลยเอา เอาเลยเอา เอาเลยเอา สุดยอดมากพี่น้องเพราะฉะนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้หัวคะแนนธรรมชาติหนองกระเพาะได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว คุณไปเจอใครไปอยู่ในวงไหนบอกเขาเฮ้ยเธอรู้หรือเปล่าคุณรู้หรือเปล่าสิบกันยานี้มีเลือกตั้งซ่อมนะ คนทั้งประเทศเขาอิจฉาคนระยองเขตสามนะ ได้เลือกตั้งซ่อม สิบกันยากาอะไรครับ สิบกันยากาอะไรครับ สิบกันยากาเบอร์หนึ่งเท่านั้น เพื่อที่จะยืนยันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน แล้วมาคดีอาทิตย์ที่สามขับรถมาเรื่อยๆผ่านหน้าโรงพยาบาลแกลงผ่านนู่นผ่านนี่พี่น้องประชาชนให้กำลังใจ แล้วพูดกับผมว่าพิธาพิธาอย่าหมดกำลังใจนะพิธาพิธาอย่าเสียใจนะผมบอกพวกคุณนะตรงนี้เลยผมมีอยู่ใจเดียว คือความภูมิใจที่พวกเรามากันได้ไกลถึงขนาดนี้ ตอนเริ่มการแคมเปญก็บอกโอ้พรรคก้าวไกลเหรอไม่แลนสไลด์หรอกได้แค่สามสิบที่นั่งก็บุญแล้ว ผมบอกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูล่อไปร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งมันมีตรงไหนไม่ให้ผมภูมิใจ ไม่มีตรงไหนให้พวกเราเสียใจกับพี่น้องไม่มี แล้วผมบอกพวกคุณอย่างนี้ก่อนที่จะไปหาของกินในตลาด ประชาชนกว่าสิบสี่ล้านคนทั่วประเทศนี้ เลือกผมมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นไม่รับ ไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน แต่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแน่นอน ต่อไปนี้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป ไม่ต้องเสียใจอีกต่อไป เผามันซะ เผาความเสียใจ เผาความคับแค้นให้มันกลายเป็นพลังงาน เหมือนอย่างที่คนนี้ถนัดอยู่นะเผาขยะให้เป็นพลังงาน เอาความรู้สึกคับแค้นความผิดหวังความเสียใจเผามันให้กลายมาเป็นพลังงานขับเคลื่อนระยองขับเคลื่อนประเทศนี้และขับเคลื่อนโลกใบนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ